ที่นี่มาที่ไหนเนี่ย เรามาอยู่ที่นี่ได้ไง เราจำได้ว่าเราอยู่ที่บ้านนี่ เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย อยู่ๆก็มาอยู่แถวนี้ บ้านเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย โถ่เว้ย เราต้องสร้างบ้านใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย แถวนี้ก็ไม่เร็วเนี่ย เราก็ต้องสร้างบ้านใหม่ หลังจากตอนนั้น หลังจากที่เราบันทึก การ จุดไป เราก็เจอประตูมิติ เราอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ต้องเริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย โถ่เว้ย ทำไมเราต้องเริ่มใหม่ตลอดเลย โธ่ แล้วเราจะทำอะไรเนี่ย หรือว่าจะสร้างบ้านใหม่อีกแล้ว ต่อไปได้แหละทีเนี้ยจะเป็นฐานที่มั่นของเรา หวังว่าจะมีคนมาตามหาเรานะ จะมีคนมาหาเราไหมเนี่ย ถ้ามีคนมาหาเราจะดีมาก โอ้ย หาคนจริงๆแล้วสินะ โอเค ได้ เราจะตามหาคน แต่เราต้องสร้างบ้านก่อน มันจะต้องมีคนมาอยู่แถวนี้มั่งนะ เราต้องทำฐานก่อน จะได้ไฟสักที แถวนี้ หวังว่าจะมีคนนะเอาเรือมาเจอแล้วนะ ถ้าไม่มีแล้วก็ จบเลยนะ ก็ต้องภาวนาขอให้มีแล้วนะ ทำไมเรารู้สึกหิวจังเลย นี่มันเราเพิ่งมานี่เราก็ไม่น่าจะหิว ทำไมเราหิวล่ะ เดี๋ยวเราต้องย้ายของก่อน ตอนนั้นเราไม่ได้เข้าประตูมิติมาเลย โถ่เอ้ย ถ้าเราไม่เข้ามันคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก ทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ด้วยล่ะ มันแต่นี้มันโลกเลยเนี่ยทำไมทุกอย่างมันภาพอย่างนี้ล่ะ ใกล้จะมืดแล้วสินะ อะไรนักหนาวเนี่ย มันไรแล้วไง ทำมาผิดอัน ไม่เป็นไรเอาอยู่แถวนี้ก็ได้ ไม่ขุดไม่ค่อยได้เลย ไฟเราต้องตามหาคนซะละ นั่นก็ต้องเอาไป ทีหลังแล้วกัน นั่นคือความฝัน ไม่ใช่สินี่คือความฝันใช่ไหม เราอยู่ในโลกของความฝันสินะ โถ่เว้ย ทำไมต้องมาอยู่ในโลกของความฝันด้วยเนี่ย มันช่างโหดร้าย มันโหดร้ายซะเหลือเกิน แกะเอ้ย แกะ เพราะข้าไปทำอะไรแก แกเลยทำอย่างนี้กับข้า แกะ แกะ เกาะทำไม ไอหมู หมูต้องตาย หมูใช่ไหม เริ่มมีน้ำโหแล้ว อยู่ๆเราก็มาอยู่ที่นี่ หรือเรา ฝัน ไปเหรอ เรื่องที่แล้วเราคงจะฝันไปสินะ โถ่เว้ย ไฟเราต้องตาม ใช่แล้ว เราต้องทำเรือตามหาคนอื่น ไม่งั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์เจอคนอื่นหรอก ใช่ไหมล่ะท่านพระเจ้า ใช่แล้ว เสียงใคร เสียงข้าเอง ข้าคือพระเจ้าแห่งโลกนี้ ถ้าเจ้าอยากรู้ เจ้าต้องย้อนอดีต ไปแก้ไขตัวเอง ไม่ให้มาที่นี่ได้ ครับ แล้วข้าต้องทำยังไง เจ้าต้องสร้างประตูมิติ เพื่อกลับโลกเดิม ได้เลยครับ ผมจะทำ ดีมาก ข้าเชื่อใจในตัวเจ้านะ ขอให้เจ้าทำได้ ข้าก็ไปแล้วนะ อย่าพึ่งสิครับ แล้วโลกนี้มีคนอื่นอีกไหม มี เอ้ย ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องนอนก่อนแล้วนะ เราก็นอนแล้วนะ เอ้ย